มันคือเนื้อไก่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ คล้ายๆเห็ดนางรมเลยนะคะ เป็นเห็ดหลินจือแดงอ่าหลินจือขาวงามๆเกิดใหม่ อันน่ะใกล้เคียงชากาบ่ค่ะพี่น้องนี่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดเด้อจ้ะ เออแล้วผู้นี้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่หิมะตก พี่น้องเห็นอีหยังขาวๆอยู่ในขอนไม้บ่ อู้อากาศหนาวแฮงค่ะ ปอกไปปากกะสั่นเด้อ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอ่าซากของเห็ด Chicken of the Wood เห็ดเนื้อไก่นะคะ นะ เนี่ยค่ะ เขาสิคือเนื้อไก่เลยเด้ เวลาหักออกมาเนี่ยค่ะ นี่ มันมันสิคือเนื้ออกไก่เลยอะค่ะ เสียดายมาพ้อมันตอนที่มันนั่นมันเฒ่าละ นี่อีกกอหนึ่งนะ ถ้ามันบ่เฒ่ามันจะเป็นสีส้ม นี่บ่แม่นกอน้อยๆเด้อจ้ะกอใหญ่แฮงนะ ตามจริงเห็ดอันนี้นะโดยส่วนตัวหายากหามาโดยตลอด <laughs> หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ แล้วมาพ้ออยู่นี่นะ โอ้เสียดายแฮงค่ะดูดิ มันยังมีไอ้สีส้มๆอยู่แต่ว่าเพิ่นเน่าล่ะ แบบนี้นี่บ่ฮู้ว่ามันยังกินได้บ่เด้อ มันเน่าแล้วมันบ่น่ากินได้นะ แต่ว่าบางเทื่อเห็ดมันนั่น เห็ดมันถูกอากาศหนาวอะค่ะบางเทื่อมันก็ มันก็อันนั้น โอ้ดูดิหลายแฮง นี่ ตรงนี้มันสองกอนว่ะจ้ะ นี่มาเบิ่งขอนนี่เด้อ ทั้งขอนนี่นะ เต็มขอนเลย ถ้าเกิดบ่มาพ้อตอนที่มันอัน ถ้าเกิดมาพ้อตอนที่มันยังอันสดๆอยู่นะคะ แบบมันเป็นอิหยังที่หลายแฮงอะ เนี่ยค่ะ ดูซาก อุ้ย เห็ดเนื้อไก่อีหลี นี่มันเป็นสีส้ม อืมมันจะเป็นสีส้ม อันนี้เน่าเละตุ้มเปะ เน่าเละตุ้มเปะ นี่ นี่บ่แม่นกอน้อยๆเด้อค่ะนี่ กอบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้ยมือ มือข่อยแข็งละเด้อ มือแข็งละเด้อ โอ้ดูดิ เนี่ยค่ะ อืม แต่เสียดาย โอ้ดูดิ นี่ค่ะ เพราะว่าหามาหลายหม่องละ โอ้ยเบิ่งติล่ะ นู่นน่ะ โอ้ยเสียดาย คิดว่าแม่นน่ะ แต่ว่ามันนั่นน่ะ มันมันเฒ่าละ โอ้ เนี่ยค่ะ มันคือเนื้อไก่เพราะว่าเคยพ้อเทื่อนึงตอนที่แบบมันสดๆอะตอนมันเป็นกอน้อย มันก็สิฉีกเวลาฉีกอะมันจะเป็นเนื้อ มันคือเนื้อไก่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะบ่รู้ว่าแบบนี้มันกินได้บ่เด้อแบบมัน <laughs> มันเน่าแล้วแหม <laughs> กินบ่ได้ดอกมั้งแบบนี้ นี่เบิ่งทางขอน นี่เบิ่งทางขอนดูสิ มันเป็นกอน้อยๆเด้อค่ะนี่บ่แม่นน้อยๆนำนะ หลายนำนะ เดี๋ยวสิข้ามขอนเด้อ พู้นน่ะ อันนั้นอันที่มันอันให้เบิ่งว่างหั้น โอ้หลายแรง เสียดาย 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 เดี๋ยวปีหน้าสิมาเบิ่งใหม่ เขาสิเกิดอีกเทื่อยามใดบุนี่ อืม อันนี้เป็นเห็ดนางรมสีส้มค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันจะ อันนี้มันเป็นเห็ดที่กินบ่ได้เด้อค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า mock oyster M O C K นะ นี่ค่ะ มันจะขึ้น อ่าเทิงขอนไม้หรือว่าในต้นไม้คล้ายๆเห็ดนางรมเลยนะคะ นี่ด้านหลังมันก็จะเป็นกลีบแบบนี้นะ ก็ขึ้นไป เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็น ลักษณะเป็นขนๆแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็นขนๆแบบนี้ งามแฮงอะสีมันนะ สีมันงามแฮง แนะนำ ป่ะเดี๋ยวไปหาเห็ดนางรมกันเนาะ <laughs> ไปหาเห็ดนางรมที่มันกินได้กันเนาะ อันนี้มันกินบ่ได้ก็เบิ่งซื่อๆเนี่ยค่ะพี่น้องหิมะมันตกมื้อนี้ มื้อนี้หิมะเริ่มลงแล้วจ้ะพี่น้อง เออหนาวแล้วหนาว มือนี่แข็งเลยแหละ อันนี้เป็นเห็ดนางรม สงสัยอ่ากวางมากิน เนี่ยค่ะ ขอนนี้ก็มีเห็ด มี อุ๊ปส์ อันนี้เนี่ยมันคล้ายๆเห็ดหลินจือขาว แต่ว่ามันสิมีเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า milk อิหยังสักอย่างอะที่แปลว่านมนะ เนี่ยมันขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลย มันสิเป็นตะปุ่มตะปำ บ่แน่ใจว่ามันหลินจือขาวบ่ เพราะว่าปกติหลินจือขาวมันจะ ปกติหลินจือขาวมันจะว่าเป็นตะปุ่มตะปำ แต่มันก็คล้ายกันแหละ โอ้ยเหนียว เหนียว อันนี้ว่าแม่นเห็ดหลินจือขาวค่ะ เบิ่งด้านหลังมัน ปกติถ้าหลินจือมันสิเป็น เป็นหากออกมาแบบนี้ โดดๆ แล้วก็เวลาหักมันก็สิหัก นี่มันเป็น เป็นแผงๆเลย บ่แน่ใจ เพราะว่ามันสิมีเห็ดอีกแบบหนึ่งคล้ายๆแบบนี้ค่ะ อืม นี่ อันเนี้ยค่ะพี่น้องเป็นเห็ดหลินจือแดง อันนี้เป็นหลินจือแดงนะ อ่า มันน่าจะเป็น hemlock hemlock lychee เป็นเห็ดหลินจือแดง อ่า ที่เกิดอยู่ใต้ต้น อ่า hemlock อะค่ะ เบิ่งต้นไม้บ่ค่อยเป็น เนี่ย มันจะ เนี่ยมันจะเป็นอันหากออกมาโดดๆแบบนี้ อันนี้ดอก อันนี้ดอกเถามัน อันนี้มันเถาละ อืม ปล่อยไว้นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาอันนี้มือ รอบต้นไม้ต้นนี้เนี่ยค่ะ เป็น อ่า เห็ดหลินจือแดงทั้งหมดเลยนะ นี่ก็แห้ง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเงาออกมาแบบนี้ เออบอกบ่ได้ละปากแข็ง <laughs> มันหนาว นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวสิไปไวๆเด้อ เนี่ยค่ะ นี่ อ้อมต้นไม้นี่เลยนะ อ้อมต้นไม้นี่เลยนะ นี่เห็ดหลินจือแดง อู้เฒ่าละ มันเฒ่าละ อืม ป่านี่เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แฮงค่ะ เพราะว่าพ้อเห็ดหลายชนิดแฮง พ้อทั้ง อ่า เห็ดหลินจือแดง หลินจือขาว เห็ด อ่า เนื้อไก่ เห็ดนางรม อุ้ย สารพัดเห็ด แต่ว่าเป็นเทื่อแรกที่มา อันนี้ก็เป็นหลินจือ หลินจือขาว อันเนี้ยค่ะ ขอนเห็ดหลินจือขาว นี่ทั้งหมดนี่เลยนะ กำลังเกิดใหม่งามงาม เนี่ยค่ะ เห็ดหลินจือขาวงามงามเกิดใหม่ นี่ ยังอ่อนๆอยู่เด้ ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ อันเนี้ยเป็นเป็นลักษณะของเห็ดหลินจือขาวที่มันเน่าอะค่ะ นี่ค่ะบ่เก็บมันก็สิเน่าแบบนี้เด้อค่ะ นี่มันเน่า นี่ สรรพคุณของเห็ดหลินจือขาวไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับอ่า เห็ดหลินจือแดงนะคะ มันคล้ายๆกันนะ เหมือนคืออ่าในในในจากข้อมูลที่อ่านมานะคะคล้ายๆว่าไอ้ ไอ้เห็ดหลินจือขาวเนี่ย อันเนี้ยมันสิหาพ้ออยู่อ่า เฉพาะในอเมริกามั้ง เพราะว่าชื่อมันเนี่ยเป็น อเมริกัน ลิ้นจี่อะค่ะ American Lychee นี่อุ้ยงามงามพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่ ยังอ่อนๆเดี๋ยวจะลองต้มกินเบิ่งแต่ว่ามันขมขม <laughs> ฮู้ว่ามันขมแฮงค่ะ ฮู้ว่ามันขมแฮงเห็ดหลินจือขาวนี่ นี่มันกำลังเกิดใหม่เลยค่ะ นี่ นี่กำลังเกิดใหม่เลย นี่ยังน้อยๆอยู่ ถ้าบ่เก็บมันก็สิเน่าคือให้เห็นเบิ่งตั้งหันนะคะ เดี๋ยวให้มันอันใหญ่จักหน่อยเดี๋ยวสิมา สิมาเก็บแล้วเอาไปตากแห้งไว้ คันไผอยากได้บอกเด้อค่ะสิส่งไปให้ คันกล้ากินเด้อล่ะ เนี่ยค่ะ งามงาม แต่เขาสิใหญ่ได้หลายกว่านี้ค่ะ โอ้ดูสิ หลายหลาย นี่เขากำลังออกเลยค่ะนี่ เขากำลังออกนะ เดี๋ยวไอ้ ไอ้เห็ดหลินจือเนี่ยค่ะมันทั้งทั้งบนน่ะมันสิเป็นเหลื่อมๆนะ แต่ว่าฝนนะคะฝนตกดูๆอ่ะฝนมันก็สิอ่าชะล้างความเหลืองของมันออกไปคือกัน นี่ อันนี้บ่ฮู้ว่ามันแม่นชากาบ่ เดี๋ยวจะลองตัดเบิ่งนะคะ แม่นบ่นี่ มีดก็น้อยหน่อย มันคล้ายๆนะ จั่งใดดีสิได้นี่ ต้องเอามีดใหญ่กว่านี้ ต้องเอามีดใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้คืออัน โอ้บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่ามันแม่นบ่ อันนี้หยังนี่อู้ดูนี่กระดูก กระดูกกวาง กระดูกกวาง มันอันน่ะใกล้เคียงชากาบ่คะพี่น้องนี่ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อ อันเนี้ยเป็นต้นไม้ค่ะ คิดว่ามันน่าจะเป็นต้นเบิร์ดนะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็แม่นนะ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นต้นเบิร์ดนะ เออ ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อค่ะ นี่สิสิเลาะเนื้อมันให้เบิ่ง อันนี้คือเลาะเข้าไป เนี่ยค่ะ แต่มีดมันนั่น มีดมันฟันบ่เข้า นี่ อันนี้ก็เป็นหลินจือ หลินจือขาว อันนี้เป็นทางเข้าป่ามันไม่ได้ติดหนทาง นี่ อันนี้หลินจือขาว โอ้ย หนาวหนาวมือหนาวมือ